ครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการดูเลื่อย stihl ของแท้ว่าจะดูอย่างไรนะครับ วันนี้เรานำเสนอเลื่อย stihl MS 180 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมที่สุดในตลาดนะครับ เมื่อเปิดกล่องออกมา ท่านก็จะเจอกับบล็อกหัวเทียน กระป๋องผสมน้ำมัน2ทีนะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะร้านเราที่แถมนะครับ ตัวโซ่นะครับ ตัวฝาครอบโซ่นะครับนี่ฮะนี่คือตัวเครื่อง stihl MS 180 นี้ส่วนของบาโซ่คู่มือ และไขควงนะครับ วิธีสังเกตเลื่อย stihl MS 180 ของแท้นะครับ stihl MS 180 นะครับอะไหล่ทุกชิ้นจะมีตราสัญลักษณ์ stihl ทุกๆชิ้นนี่นะฮะแม้แต่หัวน็อตก็ยังมีตราสัญลักษณ์ stihl นะครับ ซึ่งตราสัญลักษณ์ stihl นี้จะมีที่ตัวอะไหล่ทุกๆชิ้นของเลื่อย stihl นะครับ ทั้งภายในและภายนอกของเครื่องนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะให้ดูนะครับว่ามีส่วนไหนบ้างนะครับนี่ฮะ แม้แต่คันสตาร์ทก็ยังมีนะครับ ทุกๆส่วนมีสัญลักษณ์ stihl ทั้งสิ้น เรามาดูภายในกันนะฮะก็จะมีสัญลักษณ์ของ stihl ทุกๆชิ้นนะครับเลื่อย stihl MS 180 ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยม เนื่องจากการใช้ที่ใช้ได้อย่างคงทนยาวนาน จุดเด่นที่สุดก็คือร้อนแล้วไม่ดับนะครับ ซึ่งเลื่อยรุ่นอื่นๆเนี่ยถ้าร้อนแล้วดับก็ไม่สามารถสตาร์ตต่อและทำงานต่อได้ แต่ stihl ยังสามารถที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่อง จุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะฮะก็คือในส่วนของ serial number ที่ตอกอยู่ที่ตัวเครื่องกับสติกเกอร์ที่ติด จะต้องตรงกันอย่างนี้ ท่านจึงมั่นใจได้ว่าท่านจะได้ของแท้ แต่ถ้าท่านไม่มั่นใจก็แนะนำให้ซื้อจาก